ใกล้จะ 50 ล้านผู้ติดตามแตกแล้วนะคะทุกคนสำหรับ IG LALISA_M ที่ตอนนี้เนี่ยยอดผู้ติดตามของน้องอยู่ที่ 49.9 ล้าน 50,000 กว่าๆแล้วนะคะ จะ 60,000 แล้วนะ ก็คือง่ายๆนะคะ อีกประมาณ 40,000 50M มาแน่ค่ะ แล้วก็มาไวกว่าที่ทุกคนคิด เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยยอดฟอลที่มันเพิ่มต่อวันนะมันเกือบแสนเกือบแสนทั้งนั้นเลยนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะ เย็นๆมืดๆน่าจะได้ฉลองกันอย่างแน่นอน ส่วนทางแฟนคลับค่ะได้มีการเตรียมแท็กฉลอง 50 ล้านผู้ติดตามกันแล้วนะ โดยใช้ชื่อแฮชแท็กว่า 50M for LISA แล้วก็วันนี้ 4 ทุ่มตรงนะคะ ทางแฟนๆ ก็ได้มีการนัดแนะกันนะ เทรนอีกแท็กหนึ่งค่ะ นั่นก็คือ 10 Year with LISA เป็นการครบรอบ 10 ปีนะคะ ที่น้องลิซ่าได้เข้าร่วมการเป็นเด็กฝึก ภายใต้สังกัด YG Entertainment นะคะ แล้วก็สำหรับใครที่มี Twitter สามารถไปร่วมกันเทรนแท็กเพื่อฉลองให้กับน้องลิซ่าของพวกเราได้เลยนะ ทีนี้เมื่อวานนี้ค่ำๆค่ะ น้องลิสมาอัพ IG Story นะ โพสต์ภาพสุดน่ารักที่เมื่อวานนี้เนี่ยได้ไปเที่ยวกับจีซูออนนี่มาด้วยนะทุกคนแม่เห็นภาพแบบนี้แล้วก็เบาใจนะคะ ที่ลูกสาวได้มีเวลาออกมาสูดอากาศเดินเล่นพักผ่อนแบบนี้บ้าง ใดๆตอนนี้คือแอดมินอิจฉาอากาศที่เกาหลีมาก แบ่งความหนาวความเย็นมาให้พี่ไทยบ้างได้ไหมคะเนี่ย เพราะว่าทางนี้บอกตามตรงนะคะว่าร้อนจริงนะ ร้อนจนบางทีจะเป็นลมมาทุกคน คือถ้าไม่เปิดแอร์นี่คืออยู่ไม่ได้เลยนะคะ เอางี้ดีกว่า แต่ว่าจริงๆน้องน่ารักนะคะ น้องน่ารักมากๆเลย ส่วนใครยังไม่ได้ไปกดหัวใจให้น้องทาง IG ยังไงแอดมินฝากไป กดหัวใจให้น้องด้วยนะคะ แล้วก็เมื่อวานนี้เนี่ยน้องก็ได้มาลงอีกโพสต์หนึ่งด้วยนะ เป็นชุดเดิมนั่นแหละค่ะที่ไปเที่ยวกับจีซูออนนี่มา แต่ว่ามันลงเป็นเวอร์ชั่นขาวดำนะ แล้วก็น่าจะไปช็อปซีลีนมาหรือเปล่า อันนี้แอดไม่มั่นใจ เพราะว่ามีป้ายซีลีนอยู่ข้างหลังด้วย แต่ใดๆค่ะ คุณพ่อปีเตอร์หน้ามนคนเดิมก็ได้รีโพสต์ภาพนี้ลงทาง IG Story ของตัวเองไปเรียบร้อยแล้วด้วย ยังไงใครยังไม่ได้ไปกดหัวใจให้น้อง แล้วก็ไปคอมเมนต์ให้น้องใต้ 2 โพสต์นี้เนี่ย อย่าลืมไปบอกรักน้องต้อนรับ 50 ล้านผู้ติดตามกันเยอะๆนะคะ ส่วนสถิติใหม่อะไรยังไงอันดับที่เท่าไหร่ของโลกแล้วก็ในเอเชีย เดี๋ยวไว้เจอกันอีกทีคลิปหน้านะทุกคน หลังจากได้ฉลอง 50 ล้านฟอลกันไปแล้วนะคะ